ปั๊บเขาเลยนะคะ
ครับ
แหมไวรัลสุดๆเลยในช่วงนั้นบวชปุ๊บพระปั๊บ
มีมเรามีมของเรา
ครับ
ตอนนั้นเราคิดไหมว่ามันจะอะไรขนาดนั้นเลยปล่อยภาพเดียวออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะ ไม่คิดอยู่แล้วครับ คือไม่ได้คิดว่า จะมีทุกคนจะมีความคิดสร้างสรรค์
เออ
ในการแบบตกแต่งเพลงหรือว่าทำให้ผมเหมือนไปอยู่อีก
เออ
multiverse หนึ่งมาอยู่อีกมิติหนึ่งได้อะไรเงี้ยครับคือคิดว่าคงโดนแซวเหมือนกันแต่ว่าคงไม่ได้ขนาดนี้
เออ แต่ก่อนหน้านั้นคนเข้าใจนึกว่าเราบวชพระจริงๆไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
มีครับมี
นะ มีคนมายังไงคะเออ
หมายถึงว่าตอนนั้นเหรอครับหรือตอนที่ปล่อยรูปหรือตอน
ใช่ ตอนที่ปล่อยรูปอะคนนึกว่าไปแอบบวชตอนไหนอะไรยัง
คือจริงๆมันมีหลายช่วงมาก ถ้าช่วงปล่อยรูปก็มีเหมือนกันครับ มีไลน์มาถาม
อ่า
มีอนุโมทนา <laughs> แต่คือแบบเอ้ยไม่แล้วสักพักเขาก็รู้อะครับว่าเล่นซีรีส์อะไรเงี้ย
อ่า เออ
มีเยอะเหมือนกันครับ ก็อาจจะด้วย เขาเรียกว่าอะไรจังหวะภาพที่เขาเลือกมาด้วยนะครับ ก็เหมือน และด้วยสีของจีวรเนี่ยเป็นสีของแก่นขนุนด้วย ก็คือจะเป็นสีที่แบบซีเรียส
เออ
ใช่ครับ
เรารู้สึกไหมว่าเราดูหน้าเลื่อมใสขนาดนั้นเลยเหรออะไรแบบนี้คนเชื่อขนาดนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ <laughs> มัน ไม่ได้คิดว่าน่าเริ่มใสนะพูดตรงๆเพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็มีคนบอกเหมือนกันว่าแบบเฮ้ย บวชจริงปะเนี่ยอะไรเงี้ยมี
เออบวชน่าจะรุ่งนะคะเอาจริงอะ
เออ เราร้องเพลงดีกว่า <laughs> ยังทางโลกอยู่ครับ
เรายังทางโลกอยู่ใช่ไหม เออ
โอ้โหตลอดนะครับตั้งแต่แรกๆแล้วครับจริงๆเรื่องนี้มันถ่ายประมาณปีครึ่งเนาะเกือบ2 ปีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้องโกนหัวด้วยเพราะฉะนั้น ผมก็ช่วงนั้นก็ ไม่อยากโกหกเลยอะไรเงี้ยแต่ก็เออเออเอออะไรเงี้ยบางคนก็ส่ง message มาว่าไม่สบายหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ครับป่วยเป็นอะไรไหม
นึกว่าคีโมอย่างเงี้ยเหรอ นึกว่าไปทำคีโมไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เขารู้สึกว่าเหมือนผมไม่สบายมีสุขภาพจิตไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วแบบ คือผมไม่รู้จะทำยังไงจริงๆผมพูดไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าจังหวะ โหดหน่อยก็คือแม่ภรรยา
เออ
แม่เตยคือผมกำลังวิดีโอคอลแล้วอยู่ในรถตู้แล้วหุ้มห่มจีวรสีส้มแม่ก็แบบ
อืม
ลูกเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเขานึกว่าเหมือนผมกับเตยมีปัญหากันด้วยแล้วแบบเหมือนผมมีปัญหาเรื่องเครียดทำไมหนีไปบวชอะไรเงี้ย
เออ
บอกไม่ไม่ไม่ตอนนั้นถึงบอกเขาว่าแบบทำงานอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
มันมีเรื่องเยอะครับ
เออจากกัดแค่การที่เรารับเรื่องเนี้ยเรื่องเดียวเนี่ยปัญหามาเยอะเลย
แต่สนุกครับจริงๆจริงๆถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็
อ่า
สมใจครับผมก็ได้ทำอะไรที่หลุดออกมาจากธรรมเนียมปกติที่เราเป็นนะครับ
อืม ค่ะย้อนไปเรื่องมีมนิดนึงคิดไหมคะว่าคนไทยทำไมถึง
ชอบมาก
create ขนาดนี้เอาอะไรมาแต่งโยงเป็นชื่อเพลงเป็นบทสนทนาธรรมเป็นอะไรเป็นเรื่องเป็นราวไปหมดเลยอ่ะ
คือตอนนี้อ่านไปประมาณ1,000คอมเมนต์อะไรเงี้ยก็
อ่าน
เลยรู้สึกว่า จริงๆทุกคนเป็น copywriter ได้หมดเลย
อ่า
<laughs> แล้วก็มีความฉลาดเฉลียวในการแบบใส่คำหรือแม้กระทั่งการ edit รูปอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
คือดีครับผมว่าอย่างน้อย แสดงให้เห็นว่าคน รู้สึก เหมือนอยากเข้าใกล้
อืม
มากขึ้นนั่นคือจุดประสงค์ ของซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันคือทำยังไง ให้คนน่ะเขาเห็นเราแล้วเขารู้สึกว่า เหมือนเขาอยากจะดูว่ามันจะเป็นไงต่อไปอะไรเงี้ยแล้วเรื่องนี้ด้วยหลักๆคือ มันไม่ได้นำเสนอมุมมองพระในแบบที่หลายคนอาจจะแบบเคยดูที่ผ่านๆมา
อืม
อยากให้ลองติดตาม
ถ้าย้อนไปตอนนั้นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเราอยากตัดสินใจรับเพราะว่ามันเหมือนต้องโกนหัวแล้ว
ครับ
ด้วยเราการเป็นนักร้องมันยังต้องใช้
โอ้
อะไรต่างๆภาพลักษณ์ตรงนี้อยู่อะไร
ผมไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นเลยครับ
เออ
ส่วนตัวคือไม่ได้คิดเรื่องภาพลักษณ์อะไรเลย
อ่าฮะ
คิดว่าแบบเฮ้ยโห หนุกอะหนุกแน่ๆอะไรคิดว่าหนุกแน่ๆแล้วช่วงนั้นผมประหยัดเงินค่าตัดผมเยอะมากครับเพราะเราก็มีแบตเตอเลี่ยนข
เออ อ๋อ อ่า
<laughs> องหมาที่เราเอาไว้เราก็ใส่ใช่เราก็ใช้กันแล้วก็อันนี้ให้เตยตัดให้บ้างให้พ่อตัดให้บ้างคือช่วงนั้นคือแบบเฮ้ยดีมากเลยครับแล้วผม happy มากเลยครับไม่กังวลเรื่องภาพ
เออ แล้วอย่าง แล้วอย่างที่ปั๊บบอกว่าปั๊บไม่เคยคิดถึงเรื่องบวชเลยพอมันเล่นเรื่องนี้แล้วอ่ะมันอินไหมคะว่าหรือมันมีความคิดทัศนคติเราเปลี่ยนไปไหมอะไรแบบ
ครับ อ๋อโอเค คือผมว่า ผมลดการตัดสินพระ ไปนะส่วนตัวผมจากการที่ได้รับเข้าไปรับบทบาท ผมรู้สึกว่า คือบางอย่างที่เราเห็นในบริบททั่วไปที่เรา ดูผ่านจอหรือว่าเราอ่านตามข่าวอะไรเงี้ยจริงๆแล้วในมิติของพระเนี่ยมีอะไรที่เรายังไม่เข้าใจอีกเยอะและสิ่งหนึ่งที่ผมได้จากเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องว่าเราก็ มองว่า พระก็คือ คนคนหนึ่งคือมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องการจะขัดเกลาตัวเองเพราะฉะนั้นการขัดเกลาเนี่ยมันมีทั้งเรื่องที่มัน ถูกแล้วมันผิดก็ต้องมีหลายครั้งที่อาจจะต้องผิดบ้างอะไรเงี้ยครับไอ้ตรงนี้มากกว่าที่ทำให้ผมรู้สึกว่า รู้สึกผิดกับตัวเองที่บางครั้งเราก็เหมือนเผลอไปจัดเขาอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละฮะแต่ก็ยังไม่ได้อยากบวชหรอกครับครับ
ไปจัด ก็คือไม่ คือต่อให้เล่นคือปั๊บเนี่ยไม่เคยบวชเลยถูกไหม
ครับไม่เคย
ต่อให้เล่นเรื่องนี้แล้วรู้สึกเปลี่ยนไปไงแต่เราก็ไม่คิดที่จะบวช
ครับ <laughs> คือไม่คือผมมองว่า ไม่ อาจจะเป็นด้วยอาชีพผมแล้วก็ด้วยความที่ผมอ่ะเป็นคนชอบ ผมคนชอบนั่งสมาธิ เป็นหลัก แบบ ประมาณ10 14 15 ปีแล้วครับ คือมันก็เหมือนเราก็ควบคู่กับสิ่งนี้ไป
balance ไป
ใช่มากกว่าเพราะว่าผมยังชอบทางโลกมากเลยครับ
คือเราไม่ได้มองในแง่ที่ว่าเอ้ยเกิดมันก็จะมีความเชื่อนะเป็นลูกผู้ชายต้องทำหน้าที่ให้ครบปั๊บไม่ได้มายในจุดตรงนี้หรือว่าที่บ้านก็เข้าใจเรา
ใช่ อ๋อ ที่บ้านเข้าใจครับแล้วก็ไม่ได้มีใครกดดันว่าจะต้องแบบโอเคเป็นแบบนี้เป็นครรลองแบบนี้อะไรเงี้ยครับ สบายเลยครับ
เอามาอีกเรื่อง
อือ
บวชไปแล้วเรามีหลานให้ได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
ไม่ได้บวชแล้วมีหลานให้ได้ไหมคะ
ไม่
เอ๊ะ
<laughs> อ๋อเหมือนแบบบทในหนังแล้วก็แบบอันนั้นใช่ไหม
อ่ะ ใช่ ถ้าบทไม่เอาแล้วก็ข้ามไปมีหลานเร็วๆได้ไหม
คือพอดี
เหมือนเป็นแม่นะเหมือนเป็นแม่
นี่ตอบตามตรงว่าผมกับเตยก็ยังแบบ ยังมีคำ ยังมีความรู้สึกว่าเออไม่รู้เอาไงเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่คือไม่รู้เอาไงเหมือนกันคือแบบเออมีอืมเอ้ยหรือว่าต้องยังไงอะไรเงี้ยครับคือพูดตรงๆ ความชัดเจนคือไม่ชัดเจนเลย
เออ
คือแบบไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีแต่ของผมอ่ะแค่รู้สึกว่าเวลามันก็กำลังล่นมาเรื่อยๆ
เออ
เพราะนี่มันก็เกือบครึ่งชีวิตแล้วครับ
อ่าฮะ
รู้สึกอย่างนั้นอะไรเงี้ยถ้าจะรีบตัดสินใจก็อาจจะเป็นเร็วๆนี้
แล้วเวลาเราเล่นกับลูกหลานคนอื่นมันไม่มี feel แบบอุ้ยอยากมีเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยพี่ป๊า
มีแต่แบบมีโดยที่แบบปุ๊บมีได้เลยได้ไหมแบบมันไม่ต้องผ่านอะไรเงี้ยมันก็มีเหมือนกันครับแบบลูกแบบวันก่อนก็ไปเจอลูกเพื่อนลูกโอมค็อกเทลอะครับน้องน้องพีมะน่ารักก็รู้สึกว่าเออ
อ่า
มีเด็กน่ารักน่ารักเยอะเต็มไปหมดเลยแต่ยังครับ
แต่ยังไม่ได้เคยไปปรึกษาหมออะไรเป็นจริงเป็นจังไหมพี่ปั๊บเคยไหมคะ
<laughs> มีครับ
อ๋อ
เหลือแค่ ผมไปเช็ค สุขภาพ ของผมมาแล้วครับสุขภาพ
อสุจิค่ะ
ใช่ครับ
สเปิร์ม
ใช่สเปิร์ม
ใช้คำไม่ถูก
ใช่ครับเมื่อกี้ก็จะใช้คำนี้แหละครับดีแล้วครับ
ขอโทษ เที่ยวขอโทษ
ใช่สเปิร์มของเราว่าแบบเขาวิ่งเร็วหรือว่าเขาแบบเขาเอื่อยเฉื่อยหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยครับแต่ว่าของภรรยาสมบูรณ์
แข็งแรง ยังไม่ได้มีเวลาไปทำ เออ
ใช่ครับครับก็พอ
คือง่ายๆว่าตอนนี้ก็อยู่ในจุดที่ยังลังเลใช่ไหมว่าจะมีหรือไม่มีดี
ใช่ ใช่ครับจริงๆแบบ
แต่ไม่ได้กำหนดกะเกณฑ์ว่า
ต้องปีไหน
ปี2 ปี3 ปีหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับแต่ก็ แต่อย่างที่ผมบอกคือเขายังได้อยู่อย่างแฟนผมยังเพิ่ง30ต้นๆเลยอย่างเงี้ยแต่เราก็กำลังจะ คือไอ้
เลขสี่เลขสี่
อีกเยอะก็เกือบครึ่งชีวิตอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเออเออหรือเราต้องรีบตัดสินใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีตรงเนี้ยของผมคนเดียวนะ
อ่า
จริงๆไม่ได้ติด
เขามีแบบพูดไหมคะว่าอยากมีลูกเหมือน
จริงๆเป็นเรื่องที่คุยกันบ่อยมากเลยนะครับ คุยกันเอาไงดีว่าเราอ่ะพวกเราเอาไงกันดีอะไรเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยครับแต่มันยังไม่ได้แบบอยากหรือไม่อยากอะไรเงี้ยแบบเอาไงดีเอาไงดีอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ่า
คือดูแบบโลเลเดี๋ยวมีถ้ามีผมจะรีบบอกจริงๆครับจะไม่อ้อมแอมเลยครับใช่
รีบประกาศเลยนะ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้